และวันนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ในเกมที่โคตรดังโคตร mass แล้วก็มีกระแสแรงมากๆในช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือเกม Love and Deepspace นั่นเองนะคะ หรือว่าเกมจีบหนุ่มที่เขาเรียกกันนั่นเอง บอกเลยนะคะว่าเกมในผู้ชายคือโคตรหล่อโคตร service โคตรเสี่ยวเม็ด โดยเกมนี้นะคะทุกคนเราจะรับบทเป็นผู้หญิงนะคะ หญิงแท้หญิงสาว I'm real girl และออกผจญภัยในฐานะ Deep Space Hunter ร่วมกับตัวละครหนุ่มรูปหล่อทั้ง สี่ คนนะคะ ซึ่งบอกเลยว่า สี่ คนนี้ skill ต่อสู้เนี่ยหรือ skill ความสามารถนะก็ต่างกันด้วย แต่ที่จะชอบมากนะคะทุกคนคือตัวเกมเนี้ยฉาก cutscene คือมันสวยเกิน คือมันมันดูแล้วมันก็เสี่ยวเม็ดอะเอาดีๆ คือมันดูแล้วแบบรู้สึกแบบเอ้ยมันหล่อมันเท่มันแบบมันดีภาพสวยทุกอย่างคือ perfect มาก เนื้อเรื่องคือโคตรดีชวนติดตามมากแต่ถึงจะแปลได้บ้างไม่ได้บ้างก็เถอะ และที่ชอบที่สุดเลยนะคะทุกคนคือระบบตอบโต้ที่เหมือนจริงมาก คือเราสามารถบอกว่าจีบผู้ชายโดยการบอกว่าแชทคุยกันเหมือนแบบโอ๊ยเขินนะเหมือนเขามีตัวตนจริงๆเหมือนเขามีชีวิตจริงๆอะแม่ และก่อนจะลองไปเล่นเกมกันเนี่ย ขออนุญาตแนะนำความฟินแบบเรียกน้ำเดินแบบแกล้งๆก่อนละกัน ครั้งแรกกับการร่วมมือกันระหว่างเกมจีบหนุ่มชื่อดัง Love and Deepspace และแบรนด์ชานมสุดฮอตของไทยเรา BEARHOUSE นั่นเอง โดยแคมเปญสุดพิเศษเนี่ย The Taste of Love จัดเซตโปรโมชั่นเครื่องดื่มพร้อมรับรางวัลสุด limited จากเกม Love and Deepspace ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ เฉพาะ ห้า สาขาที่ร่วมรายการเท่านั้นนะคะ ได้แก่ สยาม เซ็นทรัลลาดพร้าว ซีคอนศรีนครินทร์ ซีคอนบางแค และฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ส่วนวิธีการรับรางวัลสุด limited เนี่ยก็ง่ายมากๆ เครื่องดื่ม หนึ่ง เซตราคา สองร้อยสิบห้า บาทเนี่ยจะได้รับแก้วเครื่องดื่มลายเกม หนึ่ง แก้ว การ์ดตัวละครแบบสุ่ม หนึ่ง ใบ เข็มกลัดแบบสุ่ม หนึ่ง อัน และปลอกแก้วนะคะ และบอกเลยว่ามีโคตรโคตร exclusive event ด้วย บอกเลยว่าแจ๊ดเนี่ยไม่พลาดแน่นอนนะคะ เพราะว่าใกล้บ้านแจ๊ดมาก สาม นาทีก็คือถึงเลย นั่นก็คือเฉพาะวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ที่ BEARHOUSE สาขาซีคอนศรีนครินทร์เนี่ยจะมีคอสเพลย์ชื่อดังจาก Love and Deepspace มาด้วย พร้อมร่วมกิจกรรมลุ้นรับของรางวัลพิเศษเพิ่มเติมในงานด้วย สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook BEARHOUSE เลยนะ มาเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่านะคะ ดูซิว่ามันเนี่ยจะเสี่ยวเม็ดขนาดไหนนะคะ เข้าเกมมันเนี่ยเหมือนกับว่าเราเนี่ยจะเป็นแบบว่าน้องใหม่นะคะ ในองค์กรนี้นั่นเองนะคะ ก็เลยมาสวัสดีครับท่าน เอ้ย สวัสดีค่ะท่าน อีลงบอกว่าให้เราวางมือลงบนนี้นะคะ เพื่อแบบว่ายืนยันข้อมูลส่วนบุคคลของเราอ่าพอกดเราก็จะมีแบบว่าชื่อให้กรอกเนาะชื่อตัวละครตัวละครเนาะอ่ะจัดปะชื่อแจ๊ดค่ะนามสกุลอีดอก วันเกิดไม่บอกหรอกคิดเอาเองค่ะ คุณมีคุณสมบัติที่เหมาะสมนะเนี่ย ไม่น่าล่ะทำไมเจนนาถึงเลือกเธอ เจนนาคือใครวะ ยินดีด้วยตอนนี้คุณเป็น Deep Space Hunter แล้ว นี่ได้รับยศนะคะทุกคน อวยยศหนึ่ง สังเกตไหมคะทุกคนว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีแบบว่าให้เราตอบตรงตอบโต้การกระทำด้วยนะเมื่อกี้กดรับของอืมรายละเอียดดีเด้อหวัดดีไอ้หน้าใหม่ ฉันเจนนานะ ฉันเป็นหัวหน้าหน่วยยูนิคอร์นตอนนี้มีการระเบิดของ Meta Flux ที่ผิดปกติ ไปตรวจสอบหน่อยสิไอ้น้องชาย มันมีการระเบิดจริงๆแฮะ แต่ว่ามันก็ไม่ตรงกับ Wonder เลยนะ Wonder ในเกมนี้น่าจะเป็นพวกแบบว่าภัยคุกคาม พวกแบบว่า monster นะคะทุกคน เฮ้ยอะไรอะเสียงอะไรวะ จริงๆเนี่ยมันมีเนื้อเรื่องเยอะนะคะทุกคนจะจะแบบว่าตัดตัดออกบ้างนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเนื้อเรื่องมันจะยาวนะคะ ทุกคน เฮ้ย เอาดีๆ มีผู้ชายนอนตรงนี้คือแบบไม่เล่นนะคะไม่เล่นนะคะเสี่ยวนะคะ
Are they also here for the mission?
เอ๊ะนี่คือ hunter หรือเปล่าเนี่ยคำว่าทำแบบภารกิจหรือเปล่านะ เฮ้ยมีการบอกว่าให้เราเดินไปหาได้ไหมนะ move ไป โอ้ยแกมันหล่อเกิน โอ้ยยิงยิงไกลยิงหล่อยิงเสี่ยว เขาตายแล้วเหรอ
There are traces of metaflux on him as if he was attacked.
มี ร่องรอยการบาดเจ็บของไอ้ระเบิดไอ้นั่นอะ metaflux ทำอะไรอะจับเหรอ ฉันพาเขากลับดีกว่า
Back up.
โทรหาเบอร์ฉุกเฉิน ตีด เฮ้ยแกอุ้ยว้ายเขาตื่นว้าย ว้าย
Are you
ไม่เล่นนะคะไม่เล่นนะคะ คุณเป็นไงบ้างอะ
Fine, but you.
ฉันสบายดีแต่ว่าเอ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นระวัง
Watch out.
ว้าว เป็นไรอะเจ็บคอเหรอ
It activated its protocol.
มันเริ่มทำงานแล้วเธอเป็น นักล่าใช่ไหมล่ะเรามาช่วยกันสู้
You're a hunter, right?
เถอะ
Defeat it together.
อุ้ยผู้ชายชวนเอาแล้วแม่เอาแล้วเอาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลิศเลิศอุ้ยผู้ชายสูงมากผู้ชายสูงมากนึกว่านักบาส อ่าหมวดสู้คือเขาปรับแนวนอนให้ด้วยนะแบบเต็มจอเออเลิศว่ะไหนทำไงไหนทำไงไหนเล่าซิไหนเล่าซิผัว คืออะไรเอาวิ่งได้อ่าอิสระในการบังคับแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะอ่า monster มาแล้วไงเจอแน่อีจันดานทำผัวกูเหรออ๋อปืนอยู่นี่เหรอ ยิงแม่งเลยมาดิมันยิงมาดิเออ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 ฟันไปเลยครับผัวขาเออเออ อันนี้คืออะไรหลบได้อ๋อไวดอชนี่แน่หลบนี่แน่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 อีจันดานหลบค่ะนี่แน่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 โอ้โอ้ยมันฟันหนูค่ะเอามันหน่อยเอามันหน่อยหลบค่ะอีจันดานเว้ยกูออกค่ะ
Be careful.
มึงโดนมึงโดนยิงมันยิงมันยิงมัน เอ้ยเอ้ยนี่เอา
It can't run away anymore.
skill ใหม่เหรอ อุ้ยเลเซอร์เข้าไปที่หน้าทำไมผัวเราดูเก่งจังวะมันดูไม่เจ็บเลยอะเออเออเอออุ้ยอีนี้เลือดเยอะอยู่นะเอาดีๆเออเอามันเอามันนะเอามันช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะผัวทำกูเหรอมึงทำกูเหรอมึงเจอผมกูต่อยหน้ามึงแน่มึงเจอแน่อืมอันนี้อะไรอะ skill อ๋อ skill คู่ว้าย ว้ายเขิน
We're safe now.
เขินมากอ่ะ
For now?
คือแบบ แก เราช่วยกันสู้เงี้ยเราจะแต่งงานกันใช่ไหมอ่ะมันคือการขอแต่งงานเนาะ
This isn't it.
นี่มันไม่ใช่
That protocol could have given us useful info.
เอาเฮ้ยนั่นมันโปรโตคอลนะไปทำลายมันทำไมอ่ะนาย
Why did you crush it?
อ่ะโปรโตคอลมันน่าจะให้ข้อมูลที่มีประโยชน์กับเรานะโถ่ช่างมัน
Forget it.
เถอะฉันว่านะมันต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่เลยฉันต้องไปสืบหาความจริงให้
More to this.
ได้
Were you also assigned here?
ว่าแต่ นายนะก็ได้รับมอบหมายให้มา ที่นี่ใช่ไหมล่ะฉัน
This place is more dangerous than
ว่านะพวกเราออกจากที่นี่ดี กว่าที่นี่อันตรายอ่ะ
We should get out of here and think about our
No, we can't.
ไม่เราทำไม่ได้เอ้า ทำไมอ่ะตั้งแต่ที่พวกเรา
We became prey sleeping a trap the moment we walked into this warehouse.
มาที่นี่เนี่ยแล้ว ก็เหยียบกับ ดักของมันเข้าเต็มๆเลยแหละ
Come.
มานี่สิเฮ้ยจับมือทำไมล่ะเขินนะนี่นายติดกับดักที่นี่มานานแล้วหรือยังเนี่ยฮะ มันเกิดอะไรขึ้นก่อนการระเบิดปะเนี่ยไหนเล่าดิเล่ามาดี
Unusual happen before the explosion?
ที่รัก
I was
ฉันก็แค่หลับ
Seriously?
มึงนอนเหรอ
In this place?
มึงกวนตีนเหรอฮะ หลับได้ไงในที่นี่นะหลับได้ยังไง จ ริงๆมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่นี่ทั้งนั้นแหละมันก็แค่แสงล่อลวง
Going on,
Wanderer กับแสงงั้นเหรอพวกมันเรืองแสงได้แต่ว่าไม่ได้ขยับแล้วก็ไม่ได้มีการผันผวนอะไรอุ้ยจูจูตรงปากทำไมมันเสียวนะเขินนะแล้วจูงมือไม่หยุดจูงมืออยู่อย่างนั้นพวกเรืองแสงเนี่ยมันกิน
Wanderer and And your Evol is...
แสง และอย่าบอกนะว่าอี โวของคุณคือนี่มัน
Can't be a coincidence.
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วแหละนี่เป็นกับดักสำหรับนายโดยเฉพาะแน่ๆเลย
Is this a trap specifically for you?
อื มฉันก็เป็นแค่
I'm just a normal hunter.
hunter ธรรมดาแหละ
You don't need to look too deeply into it.
เ ธอไม่ต้องมาใส่ใจรายละเอียดให้มันลึกหรอกนะ ไม่สินายอาจจะเป็นเหยื่อก็ได้นะอันนี้คือจาก
You might be someone's prey,
มุมมองคนนอกนะเอ๊ะหรือว่าเขาไม่ใช่เหยื่อกันแน่นะเธอกำลังคิดอะไรอยู่นะฮะ
from another perspective.
Thinking about
ถ้าพวกเราไม่สามารถหนีออก
Lure the Luminators out and take them down in one fell swoop.
จากที่นี่ได้เนี่ยเราก็ล่อพวกมันมาไว้ที่เดียวกันแล้วก็จัดการมันทีเดียว
you.
เธอน่ะ
Use your Evol.
ใช้อีโวของนายสิ ทำไมทำไมไม่ใช้ใช้สิยังไง อุ้ยเป็นแก้วเป็นแสงมากเหมือนอาบน้ำวันละร้อยรอบอุ้ยหล่อจังอะ หล่ออะคือตอนนี้มองตาไม่กระพริบเลยคือแบบ แกเขินจริงเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยพวกนั้นจะติดเหยื่อแล้วนะมีไอ้พวกนั้นน่ะ
Convergence. Stronger.
เยอะแยะมากมาย
If we don't take them out in one go, they'll respawn using light.
เลยถ้าเราไม่จัดการมันในทีเดียว เนี่ยมันจะฟื้นขึ้นมาอีกโดยใช้แสงน่ะ
In that case,
ยังไงมองไข่ทำไมมองไข่ทำไมอะงง use evo เหรอ อ่ะ วาย ขอจับหน่อย
use my Evol.
ใช้ evo ของฉันสิ
Please forgive me.
ยกโทษให้ฉันด้วยนะว้าว อุ้ยเป็นแก้วเป็นแสงแสบตามากอุ้ยหล่อคนเนี้ยอุ้ย กระจายหายเป็นฝุ่นจ้ะ โอ้ยคือเขิน เขิน พวกเราเอาชนะพวกมันทั้งหมดได้แล้วนี่เป็นครั้งแรกเลยนะ เนี่ยที่ฉันสัมผัสถึงอีโว
First time I've experienced an evol resonance this strong.
ที่แข็งแกร่งขนาด นี้อืมตอแหลจับนมผู้ชายอะมึงอะ
The fluctuations are gone,
ฉันสัมผัสได้ว่าสิ่งแปลกๆเนี่ยรวม ถึง Wanderer เนี่ยมันหายไปแล้วแผนของ
and so are the Wanderers.
เธอมัน work จริงๆด้วยตอน
Your plan actually worked.
นี้เราเป็นเพื่อนกันได้หรือ
Acquaintances now?
ยังน่ะฉันชื่อ
I'm a new unicorn recruit.
แจ๊ดนะเป็นเด็กใหม่ของยูนิคอร์นนายล่ะชื่อ
And you?
อะไรฉันชื่อ
I'm Xavier.
xavier ว้ายแค่ชื่อก็หล่อมากอย่างไรก็ตามฉันมีเรื่องจะขอเธอหน่อยนะถ้าเกิดมีใครเนี่ยถามถึงเรื่องนี้ให้ตอบไปว่า
By the way, do me a favor. Anyone Aside from the Wanderers,
นอกจากวันเดอร์เลอร์แล้วเนี่ย
you saw nothing else,
เธอไม่เห็นอะไรเข้าใจนะ
right?
Don't you think
แปลกๆนะที่รัก
that makes you seem a little suspicious?
ทำไมถึงต้องให้เราอุบอิบด้วยอ่ะ แปลกๆนะ หล่อแต่แปลกนะเรา
I'm sorry.
อ่ะฉันขอโทษแล้ว
I'll explain more the next time we meet.
กันไว้ครั้งหน้าเนี่ยฉันจะอธิบายให้เธอฟังเองแหละ
Over to your location right
แจ๊สใครมาเรียกกูเนี่ย
One.
อยู่ นี่จ้าอยู่นี่
Over here! That's
อ้าวผัวกูหายเลยอีดอก นี่
Where did he go? I lost your signal and
โหมึงมันมานความ รักมากเลยนะอีติ่งหู
contact you at all.
พอจบเนื้อเรื่องเนี่ยแจ๊ก็จะได้นี่นะคะ xavier ชุดขาวมาน่ารักเป็นแก้วเป็นแสงมากแกกูนแล้วเหมือนกับว่าเราเนี่ยสามารถคุยแชทกับผู้ชายได้ด้วยทุกคนอันนี้คือเจ๋งมากโดยผู้ชายเนี่ยเขาจะมีการแบบตอบโต้กับเรานะด้วยการพิมพ์มาหาเราบ้างนี่นั่นนะแล้วเราเนี่ยสามารถเลือกที่จะตอบเขากลับได้ด้วยนะคะอย่างเนี่ยเขาทักมาว่าอย่าไปที่ฐานนั้นเลยนะมันอันตรายฉันไม่ได้หมายถึงวันเดอร์เลอร์หรือหมายถึงการระเบิดนะและข้างล่างนะคะทุกคนเราสามารถกดคำตอบได้ด้วยนี่
Don't.
xavier เหรอเฮ้ย xavier เหรอใช่แล้วฉันเองแล้วทุกคนดูข้างล่างมันจะมีประมาณสามข้อความนะคะมันจะให้เราเลือกเนี่ยว่าเราจะใช้ข้อความไหนเนี่ยในการคุยซึ่งแต่ละข้อความที่เราเลือกนะคะมันก็จะเปลี่ยนเนื้อเรื่องในการคุยกันไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนคือเจ๋งเหมือนคุยกับ เอ ไอ เลยอย่างนี้นะคะจะถามว่านายได้เบอร์ของฉันมาได้ยังไงเนี่ยฮะ xavier บอกว่าฉันลบได้นะถ้าเธอต้องการ <laughs> กวนตีนนะเนี่ยแต่ว่าฉันน่ะจำเบอร์ของเธอได้แล้วน่ะคงต้องใช้เวลาสักพักนะเพื่อให้มันลืมเนี่ยน่ารักกวนตีนชิบหายเลยอยากได้เป็นผัวมากและกาชาของเกมนี้นะบอกเลยว่าเพิ่มความฟินแบบชิบหายไววอดมากดู xavier เวอร์ชันแบบโอ๊ย น่ารักอ่ะมี hood ผมทองแบบ ละลายเวอร์แต่แจ๊ดชอบคนนี้มากเลยทุกคนเนี่ย คนนี้จะยังไม่เคยเจอนะแต่บอกเลยว่าแค่เห็นก็คือ หูชอบมากคนเนี้ยหัวขาวเนี่ยคือเขาดูแบบดูดิเขาดูดุดันน่ะ ดู skin เขาโอ๊ยตายกูตายและอีกอย่างที่จะชอบนะทุกคนดูเขามีแบบว่าเหมือนทวิตด้วยนะเห็นปะคือแบบเหมือนทวิตเตอร์อ่ะคือแบบสามารถไปคอมเมนต์รูปพงรูปภาพของผู้ชายที่เขาแบบว่าโพสได้ด้วยเนี่ยโพสท้องฟ้าคือแบบโอ๊ยน่ารักอันนี้คือ xavier ไปขอพรมา แล้วก็ตั้งประมาณว่ามันควรจะสมหวังสิเขาไปขอพรอะไรมาวะแล้วเรานะคะสามารถไปกดหัวใจให้ได้ด้วยแล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้วยนะคะอย่างฉันเนี่ยก็จะเลือกเป็นต่อคิวหน่อยสิเพื่อนคนขอพรเยอะต้องต่อคิวหน่อยนะเพื่อน <laughs> และเนื้อเรื่องก็มีอีกเยอะมากเลยนะคะให้เราได้เสพผู้ชายแบบจุกๆอย่างคนนี้เนี่ยเป็นหมอในหน่วยชื่อเซนเซนเนี่ยจะมีลุคที่แบบว่าเย็นชาเย็นชาดูดุดุดูแบบว่าเข้มงวดแต่บอกเลยว่าเสี่ยวมากอยากได้เป็นผัวอีกคนหนึ่งเลยพูดตรงๆและตอนเราร่วมสู้กับหมอนะคะทุกคนแน่นอนเนาะเป็นหมอสายฮิวค่ะไม่ใช่แค่นั้นนะหมอมีการแบบว่าสู้เก่งเหมือนกันและจะชอบอย่างหนึ่งมากคือเขินมากคือหมอเอาตัวมาบังเราแล้วก็บอกว่าให้เราเนี่ยหลบอยู่ด้านหลังของเขา และหมอก็คือห่วงสุขภาพกูอะไรนักหนาก็ไม่รู้ทักมาห่วงอยู่อย่างนั้นและเราเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าไปถ่ายรูปกับผู้ชายได้ด้วยนะคะทุกคนและท่าทางการโพสท่าของผู้ชายเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันด้วยอย่าง xavier เนี่ยก็จะแบบว่าซึนๆน่ารักน่ารักหน่อยหมอก็จะดูแบบว่าดุดุไม่เอาไม่ถ่ายกล้องไม่เอาไม่เอาไม่ถ่ายรูปไม่เอาภารกิจเพิ่มค่าความสัมพันธ์ค่าหัวใจเนี่ยก็มีให้ทำนะคะทุกคนและบางสถานที่นะคะเราสามารถเจอผู้ชายคนนั้นเนี่ยได้มากขึ้นด้วยอย่างที่เนี่ยมันบอกว่าจะมีโอกาสที่จะเจอ xavier ได้บ่อยและเราสามารถตอบโต้ผู้ชายด้วยการสัมผัสได้ด้วยทุกคนอย่างเนี้ยอาจับแขนจับหัวผู้ชายบอกว่าจับหัวทำไมเนี่ยจับขา คือเราจับอะไรเนี่ยผู้ชายเขาก็จะมีแบบ react ต่อสิ่งนั้นนะคือแบบมันเขินจริงๆนะมึงคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคนคือต้องขอโทษทุกคนก่อนนะคะว่าบางทีเนี่ยอาจจะเสียงดูแหบๆหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ใช้เสียงเยอะมากนะคะเสียงก็เลยมีอาการแหบเนาะส่วนเกมนี้เนี่ยจะเพิ่งเล่นนะคะก็เลยเจอผัวไปแค่สองคนเองใครที่เล่นอยู่เนี่ยสามารถพิมพ์แนะนำกันได้นะหรือใครชอบผู้ชายคนไหนเนี่ยมาบรรยายสรรพคุณผู้ชายคนนั้นขิงกันได้เลยนะและอย่าลืมแคมเปญ The Taste of Love พลาดแล้วเนี่ยระวังอดนะวันนี้เนี่ยขอตัวลาแล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบาย